ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไร ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ เราจะไปเจาะหู นี่เดินมาด้วยความมั่นใจ
มาไปอย่างนั้นแหละเมื่อกี้มา
ตอนนี้ถึงร้านแล้ว
มีห่วงคอค่ะ เป็นเงินนะ ไม่ใช่แม่ แล้วถ้าพี่ใส่กับไส้เงินอะ ไม่เจ็บ อย่ารอ สัญญากับแม่ แป๊บเดียวแล้วสวยเลยพร้อมกัน แม่ว่านะข้างเนี้ยรู้แล้วข้างเนี้ยจะไม่เจ็บเท่าข้างนี้หรอก เดี๋ยวเช็ดก่อนไม่ได้เจาะ ทีม จิ้มเฉยๆจิ้มเฉยๆ ทีม เสร็จจบ
เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเยี่ยม
พิมพ์หายายสิดูสิ เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว
อายเขาอายเขาเดี๋ยวเขาว่าเอา
หลังจากเจาะหูแล้วก็ต้องมีการแลกขนมอ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ลูกอ่ะยืนหันหน้ามา เดี๋ยวเราเอาขนมยิ้มหวาน สวัสดีค่ะบ๊ายบายเลยเร็วๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย